นักเก็ตพอดแคสต์ ฟังง่าย ฟังเพลิน เจริญอาหาร
เราเหล่าเล่าเล้าเหลา กับเรื่องธรรมดาที่ทุกคนอยากเล่า สวัสดีเดือนแห่งความรักครับ
ครับสำหรับเราเหล่าเล่าเล้าเหลาในเดือนนี้ก็จะมาพร้อมกับแคมเปญของเดือนแห่งความรักนะครับผมก็ที่เคยเกริ่นไปแล้วนะครับผมสำหรับ part นี้ก็มาเป็น part ของความรักในเรื่องของคนกับสัตว์เลี้ยงกันบ้างดีกว่าเพราะว่าเราแอบสืบทราบมาว่าพี่นนท์เนี่ยเป็นคนที่เลี้ยงน้องหมาอยู่สองตัวอ่า
อ่า ใช่ ครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กับพี่นนท์นะครับ จะมาเป็นแขกรับเชิญของเราในการเล่าให้ฟังเรื่องความรักแบบหมาๆเนาะ
ใช่ครับรักแบบหมา
<laughs> ยังไงก็ได้
<laughs> ไม่ใช่แต่ว่าไม่ใช่ว่าแปลว่าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวมาฟังกันแล้วกันว่าความรักของพี่นนท์ในในแคมเปญเนี้เป็นยังไง โอเค
ครับเดี๋ยวผมขอเริ่มถามพี่นนท์ก่อนเลยว่าพี่นนท์เนี่ยการเลี้ยงน้องหมาของพี่นนท์เนี่ยมีมาตั้งแต่พี่นนท์เด็กๆเลยไหมหรือว่าเพิ่งมาเคยเลี้ยงหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับก็เคยเลี้ยงตั้งแต่เด็กๆมีความรักกับเลี้ยงเลี้ยงสัตว์แล้วกันเลี้ยงสัตว์ตั้งแต่เด็กก็เป็นเด็กที่อ่าพ่อแม่มีมาให้เลี้ยงสัตว์ให้ดูแลตามสไตล์ไปตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กแล้วก็พอโตมาทำงานก็ก็ห่างหาย
อืม ครับ อืม
อ่าฮะห่างหายจากการเลี้ยงสัตว์แล้วจนกระทั่งตอนนี้อ่าโตมากแล้วมีครอบครัว
อืม
ตอนเนี้ยมันไม่ใช่สัตว์เลี้ยง
อืม
มันเป็นลูกมันเป็นครอบครัวของพี่
โอ้
ก็คือเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเป็นลูก
เป็นลูกเป็นลูกอืมฉะนั้นถ้าให้ตอบคำถามก็จะมีทั้งทั้งสอง part เนอะคือ part ที่เคยเลี้ยงสัตว์ครับเคยเลี้ยงสัตว์แบบแบบเลี้ยงสัตว์
อืมอืม
อืม
อ่าเป็นสัตว์เลี้ยงกับ part ที่เออผมว่าผมมีความรักให้กับสัตว์เนี่ย
อืม
มีความรักแบบเป็นเป็นเป็นส่วนสำคัญในชีวิตผม
อืม
อืม
แล้วตอนสมัยที่พี่นนท์เคยเลี้ยงสมัยก่อนนู้นเลยอะกับการเลี้ยงลูกๆในปัจจุบันอะความรู้สึกมันต่างกันยังไงในเมื่อเมื่อเราโตขึ้นแล้วมันมันต่างกันขนาดไหนอะครับ
อืมตอนเป็นเด็กอะครับตอนตอนสมัยที่เคยเลี้ยงสัตว์ที่เป็นสัตว์เลี้ยงเนาะมันก็คือ
อืม
part หนึ่งในเหมือนเพื่อนเล่นในชีวิตเราประมาณหนึ่ง
อืม
มันก็เป็นแบบเราก็จะไม่ได้มีเวลาใส่ใจเขาตลอดเราก็เออกลับบ้านเจอไม่มีคนดูแลคือ
อืม
คือเป็นเหมือนเป็นเหมือน option หนึ่งในชีวิต
อืม
อืม
อ่ะเป็นเป็นประมาณนั้น
อืม
แต่ตอนเนี้ยคือพอเราโตมาเรา เราเราเราผ่านเรามีวิธีคิดมุมมุมมองเรื่องความรักความรู้สึกแตกต่างมาจากตอนเด็กๆและการที่พอเราต้องเรียกว่าเขาเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตผมเลยดีกว่าไอ้เจ้าสองตัวเนี้ยที่ผมเลี้ยงมา
อืม อืมลูกๆพี่นนท์เป็นจุดเปลี่ยน
จุดเปลี่ยนในชีวิต
อ่า
ผม มีภรรยาครับ
อืม
อืม
อ่ะผมยังไม่มีบ้านครับผมอยู่คอนโดเช่าคอนโดอยู่ไปเรื่อยเปื่อยภรรยาทำไมเราไม่ เออมีทำตัวให้แบบมั่นคงปักหลักปักฐานให้ชัดการงานให้ดีก็ผมก็เออเราก็อยู่ก็สบายดีแล้วนะตอนนี้รายดงรายได้ค่าใช้จ่ายเราก็เคลียร์ก็ทำไมอ่ะเช่าอยู่ก็ดีย้าย
อืม อืม อืม
ก็ได้
อืม
จนกระทั่ง
ครับ
ผมไปทำงานงานหนึ่งครับแล้วผมก็เจอสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งที่เรียกว่า French Bulldog ครับ
อ่า French Bulldog
เฟรนช์บูลด็อก
French Bulldog ครับ
อืม
แล้วผมก็ โดนตกตั้งแต่วันนั้น
อืม
ภรรยาเอ่ยพ่อแม่เอ่ยเอ้ยทำไมเราโตแล้วเราไม่แบบมีอะไรให้มันชัดเจนมี asset มีนู่นนี่นั่น ไม่สนใจครับ
อืม
แต่ด้วยความที่ ผมอยากเลี้ยงหมา
อยากเลี้ยงหมาอืม
ผมเลยทำทุกวิถีทางเพื่อไปซื้อบ้านเพื่อได้เลี้ยงหมาครับ
ก็คือที่มี
อ้อ
ที่ตัดสินใจซื้อบ้านมีบ้านลงหลักปักฐานจริงจังเพราะว่าต้องการจะเลี้ยงน้องหมา
ใช่
อืม
ผมต้องการจะเลี้ยงหมา ผมเลยบอกเขาเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะครั้งแรกที่ อ่ะเลือกบ้านเลือกที่อยู่อ่ะก็เลือกกับภรรยาแหละ เข้าใจว่าอ่ะเราอยู่ยังไงเราเดินทางยังไงชอบไหม surrounding ต่างๆบลาบลาบลาแต่สุดท้ายพอมีบ้านเสร็จปั๊บสิ่งแรกที่คิดเลยว่า
อืม
อ่ะ เราจะต้อง มีพื้นที่ให้หมาอยู่ยังไง
อืม
บ้านหมาจะอยู่ตรงไหน พื้นที่ให้หมาโครงการหมาอยู่ไหมตอนนั้นยังไม่มีหมานะ
อืม
ยังไม่มีหมาเลยนะแค่อยากเลี้ยงหมา
อืม
ก็เลยต้องเริ่มไปดูบ้านซื้อบ้านทำทุกอย่าง ด้วยกำลังที่มีตอนนั้น เตรียม เพื่อให้มีน้องหมามา
ตอนนั้นวางแผนด้วยไหมครับว่าตอนที่เราคิดว่าเราต้องมีพื้นที่เท่านี้เท่านี้ว่าจะมีกี่ตัวตอนนั้นคิดหรือเปล่าว่าแบบ
คิดคิดคิด คิดว่าว่าควรจะต้องมีสองตัวเพราะว่าเออเราอ่ะเป็นแบบเป็นคนทำงานไง เป็นแบบ ภรรยา working woman ผมก็ทำงานไม่มีใครอยู่บ้านถ้าปล่อยเขาอยู่คนเดียวเหงาแย่
อืม อืม
อืม
คงต้องมีมีพี่น้องมีเพื่อนให้อยู่เล่นกัน
อืม
อ่าผมก็เลย ซื้อบ้าน แล้วก็หาหมามา
อืม
อืม
แต่ว่าต้องเรียกว่า หมาเนี่ยเป็น เป็นตัวจุดเป็นตัวผลักดันให้ทำ
ทุกอย่างให้มันเกิดขึ้น
ให้มันเกิดขึ้น
อืม
แล้วมันก็ส่งผลให้แบบ อ่าผมก็ได้รับรู้คำว่าครอบครัวความรักแบบครอบครัวในอีกรูปแบบหนึ่งที่การที่มี
อ่า
มีผมมีคู่ชีวิต และมีเจ้าสองตัวนี่แหละ
อืม
ที่มัน ทำให้ผมสมบูรณ์ขึ้น
โอ้
มานี่ครับ
ก็คือเนี่ยคือจุดเริ่มต้นแบบว่าในการที่เออ เปลี่ยนแปลงแบบว่าเหมือนเหมือนการที่เราเหมือนอยากมีลูก
อืม
แต่ว่าเป็นน้องหมาในการเลี้ยงอ่ะมันมันเหมือนนำพาให้พี่นนท์ ต้องหาทุกอย่างเพื่อมาเสิร์ฟเขาแบบว่าด้วยความเต็มใจว่าเราอยากมีให้เขาสบายที่สุดหรือเหมาะสมกับชีวิตเขาที่เขากำลังจะมาอยู่กับเราที่สุด
ใช่ก็ขนาดตัวผมเองเนี่ย
อ่า
เอ้ยไม่มีงานบ้างเงินไม่มีมีปัญหามี เออช่างมันเถอะวันนี้ไม่กินก็ได้วันนี้เหนื่อยอะไรก็ได้แต่พอพอมีหมาแล้วเนี่ย
อืม
เฮ้ยอาหารก็จะหมดไม่ได้แล้วเราต้องหาเราต้อง
อืม
วันนี้ต้องรีบกลับวันนี้ต้องดูแลเราไปต่างจังหวัดไม่ได้ไม่มีใครอยู่ให้ข้าวให้อาหาร บลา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 ทุกอย่าง ตัดเล็บเข้าเนื้อเลือดไหลจิ๊ดเดียวรีบอุ้มพาไปโรงพยาบาล
เออ
อืม
แล้วแบบ อ่ะ การเงินสมุดบัญชีทั้งหมดที่คิดต้องดูแล้วอืมพอไหมคือคือถ้าอยู่ตัวคนเดียวกับตัวเองกับไม่ค่อยได้สนใจไม่ไม่ค่อยกังวล
อืม อืม
ก็มันจะหาทางออกของมันแต่พอมีเจ้าสองคนเนี้ยแม่งเป็นแรงขับเคลื่อนเป็น ห้ามมีปัญหาห้ามป่วยห้ามตายทุกอย่างเพื่อต้องดูแลเขาให้ได้อะครับ
เออ โอเค
ครับแล้วทีนี้ behavior ของเราเนี่ยพอที่พี่นนท์มีน้องหมามาแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนจากเดิมมากน้อยแค่ไหนหรือว่าแบบมันต่างจากตอนที่เคยเลี้ยงที่บอกว่าเป็น option จากพ่อแม่ตอนเด็กๆมากขนาด
ต่างมากขนาดไหนเอ่อต้องเรียกว่าเพิ่มขึ้น
อืม
เพิ่มเพิ่มขึ้นดีกว่าเพราะว่าไอ้ความรู้สึกที่เคยเลี้ยงตอนเด็กๆมันเป็นเหมือนแค่
อืม
หนึ่งพอชั่น
อืม
แต่พอมีสองคนนี้มามันก็มีพอชั่นนั้นมีความรู้สึกนั้นกลับมา
อืม
แล้วมันก็ fulfill ส่วนอื่นๆเพิ่มขึ้นมาอีก อ่ามันก็เลย ถ้าต่างก็คือมันต่างในปริมาณที่มันเยอะขึ้นเนาะ
อืม
อ่าแต่ความรู้สึกก็มีอย่างอื่นเพิ่มขึ้นมาต่างขึ้นมากต่างขึ้นมากครับแล้วก็
อืม
พอมันเป็นเรื่องของตอนโตแล้วอย่างที่เล่าให้ฟังว่า เขาเป็นแรงผลักดันทุกอย่าง
อืม
ที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเยอะ
อืม
เอ่อทำให้มันสมบูรณ์ขึ้นอะไรขึ้นต่างๆเนี่ยมันก็เลยรักมากผูกพันมากก็ก็นั่นแหละครับ
พี่นนท์เนี่ยดูแลน้องๆยังไงบ้าง
ดูแลน้องๆยังไงบ้าง
เลี้ยงเขายังไงดูแลยังไงในแต่ละวันเพราะว่า พี่นนท์ต้องออกไปทำงานภรรยาออกไปทำงานตอนเย็นกลับบ้านไปมีการ อยู่กับเขายังไงใช้ชีวิตกับเขายังไงแบบนี้
อ๋อ ก็ ก็ถ้าพูดถึงรูทีนการเลี้ยงดูเขาเนี่ยครับ ก็อาจจะดูเหมือน เหมือน เหมือนคนเลี้ยงสัตว์ทั่วไปเนาะตื่นเช้าให้อาหารเขาพาออกไป อ่าไปขับถ่ายให้เรียบร้อย อ่ะแล้วเราก็ให้อาหารเตรียมน้ำเตรียมอะไรดูแล ที่อยู่ที่ทางที่นอนของเขาให้เรียบร้อยก่อนเราจะออกจากบ้านไปทำงาน
อืม
แล้วเราก็พอถึงเวลาเราก็รู้ว่าเราควรออกจากบ้านกี่โมงเรามาถึงออฟฟิศเราเสร็จงานเราต้องกลับถึงบ้านไม่ควรเกินกี่โมงเพื่อที่จะ เตรียมมื้อเย็นให้กับเขาแล้วก็ถึงบ้านให้มื้อเย็นเล่นอยู่ด้วยกัน นอนก็ตื่นมาก็วนลูปเป็นแบบนี้เพียงแต่ว่า
อืม
ในแทบจะ ถ้าสังเกตทั้งสองคนที่เราอยู่องค์กรเดียวกัน
อืม อืม
อืม
ในห้วงชีวิตที่ทำงานทั้งวันทั้งสองคนก็จะสังเกตว่า เออพี่จะแทบจะนึกถึงเจ้าสองคนเนี้ยอยู่แทบจะแบบ
อืม
ตลอดเวลา
<laughs> ทุกชั่วโมงทุกครึ่งชั่วโมงทุกสองชั่วโมง
ดูกล้องวงจรปิด
เห็นมีกล้องวงจรปิดดูน้องหมานอน
ใช่ใช่ใช่เราก็จะดูอย่างตอนนี้อ่าปัญหาฝุ่น
ด้วย
พี เอ็ม ช่วงที่มีหนักๆเราก็แบบอ่าต้องมีเครื่องฟอกนะต้องมีอะไรให้เจ้าหมาคือ
อืม อืม
คือหลายคนอาจจะรู้สึกโหแม่งเวอร์หรือว่าอุ้ยคุณใช้เงินสิ้นเปลืองหรืออะไรเงี้ยผมก็
อืม
ก็ในในมุมนึงมองแบบนั้นเราก็เข้าใจได้แต่ก็ในอีกมุมนึงก็ผมสำหรับผมเขาสำคัญมาก
อ่า อืม
อืม
อ่าผมก็ยินดีที่ผมจะถ้าทำอะไร เพื่อให้ เจ้าสองคนนี้เจ้าสองตัวนี้ดีขึ้นผมก็พร้อมเพราะว่าเมื่อไหร่ที่
อืม
คือเราเรารู้เราคือต้องเรียกว่าเราเลี้ยงเขาแล้วเราผูกพันจนกระทั่ง มันเหมือนเรามองตามองหน้าเขาอะ
อ่า
อืม
มันก็เหมือนว่าถ้าเป็น อ่าคนรัก มีแฟนมองหน้าแฟนก็รู้ว่าคิดอะไรหรือพ่อแม่มองลูกก็รู้ว่าช่วงเนี้ยอารมณ์ดีอารมณ์ดีช่วงนี้งอน
อืม
อืม
คือเราก็รู้สึกว่าเรามองเจ้าเจ้าหมาของเราเจ้าเอโต้ไพร่าหมาผมชื่อเอโต้และไพร่าครับ เจ้าสองตัวเนี้ยเราก็รู้แล้วว่าเขารู้สึกอะไรเขาหิวเขา
อืม
คิดถึงเขาอยากหาอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นมัน มันสำคัญกับผมแล้วเมื่อไหร่ที่เราเห็นเขาเรารู้ได้ว่าอ๋อเนี่ยเขามีความสุข
อืม
มันก็ fulfill ให้ผมมีพลังในการทำงานคือมันก็
อืม
เรียกว่า energy return กันไปกันมา
อืม กำลังอยากรู้เรื่องประเด็นนี้ต่อเลย ก็คือผมเนี่ยไม่เคยเลี้ยงสัตว์เลยทีนี้พี่นนท์เล่าให้ฟังหน่อยละกันว่า ความรักที่เอโตไพล่าลูกๆพี่นนท์ส่งให้พี่นนท์แบบ กลับมาเนี่ยมันมันมาในรูปแบบไหนหรือว่า มันมันทำให้เราในแต่ละวันมันเรารู้สึกว่าเออเราได้รับความรักหรือเรารู้สึกดีขึ้นได้ได้จากอะไรที่เวลา สัตว์เลี้ยงให้กับเราอะไรเงี้ย
อ่ะ ก็ถ้า ถ้า พูดเรื่องเกี่ยวกับความรักที่ได้รับมาคือ
อืม
มันรู้สึกได้ครับคืออ่ะ เราเราทำงานเราเจอเรื่องเครียดหลายๆเรื่องไม่ว่าจะเรื่องเศรษฐกิจเรื่องงานเรื่องลูกค้าเรื่องปัญหาเราทำงานผิดพลาดเราต้องแก้ไขใดๆก็ตามแต่ทุกครั้งที่
อืม อืม
พอเรากลับมาถึงบ้านหรือเมื่อไหร่ที่เราเจอสองคนนี้สองตัวนี้
อืม
เหมือนเขาก็จะรู้แหละว่า energy เราตอนเนี้ย เหมือนหมาน่าจะดมกลิ่นได้หรือรับรู้บางสิ่งบางอย่างได้เขารู้เขาจะมาฮีลใจเรายังไงเขารู้ว่า
อืม
เฮ้ยวันเนี้ยพ่อแม่งกลับมาเครียดแน่ๆมันมีวิธีมันมีวิธีของเขาอะครับผมไม่รู้จะอธิบายยังไงอะแต่ว่าถ้าจะให้บอกเล่าคือ
อ่า อ่า
ผมรู้สึกได้ว่า เขากำลังจะมาฮีลผมอยู่แล้วมันทำให้
อืม
เออไอความภาระความตึงความเครียดความเศร้าที่มันเกิดขึ้นในช่วงวันนั้นหรือในช่วงเวลานั้นๆมัน
อืม
มันคลายลง
อืม
มันเบาลง
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมมันเป็น เป็นความผูกพันเป็นความรู้สึกที่มันมันสื่อมาประมาณนี้ดีกว่า
อืม
รู้สึกว่าได้รับมาจากเจ้าสองคนเนี้ยแบบนี้
อ่า
ความรักก็เป็นเรื่องของความรู้สึกซะ
อ
อืม
ส่วนใหญ่อะไรประมาณนั้น
า
อืมอืม
อืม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 
อืมทีนี้พอเราเลี้ยงเขาเหมือนลูกเนี่ยอย่างเช่นผมเนี่ย พ่อแม่ผมก็จะมีวันวันหยุดที่พาไปเที่ยวแล้วก็บางทีก็ plan ว่าเอ้ยต้องพาไปที่นั่นที่นี่อะไรเงี้ยสำหรับพี่นนท์มีไหมตรงนี้แล้วก็สามารถรู้ไหมว่าเอ้ย เจ้าสองคนเนี่ยเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรเวลาเราพาไปไหนอะไรเงี้ยมีแบบนี้บ้างไหม
มีครับมีมีคือคือผมก็จะมีวางแผนไว้แต่ทั้งปีที่ทำงานเราจะมีอ่ะเราหยุดพักเราจะลางานเราพักร้อนวันไหนช่วงไหนที่เราจะแบบ อ่ะใช้ชีวิต สองคนสามีภรรยาหรือ อันนี้เราจะไปแบบครอบครัวแบบไปทั้งทั้งหมดพาพาเด็กๆไปเที่ยวซึ่งมีครับผมก็ ก็มี plan ทุกวันนี้ก็เวลาจองที่พักแรกเลยก็ต้องดูเลยว่าแบบ หนึ่ง pet friendly ไหมพาหมาไปได้ไหม
อืม
อืม
อะไรต่างๆเนาะ ก็แล้วเราก็จะรู้แหละว่า ไอ้เจ้าสองตัวเนี้ยชอบอะไรไม่ชอบอะไรคนนี้นิสัยเป็นยังไงไอ้ตัวนี้นิสัยเป็นยังไงอืมคนตัวนี้ขี้อ่อนตัวนี้ขี้บ่นตัวนี้
อืม
เรื่องเยอะตัวนี้ไม่เรื่องมากเรารู้เราคือเราก็ก็อย่างที่บอกครับเลี้ยงเขาเหมือนลูกเนาะ
อืม
ก็คือวันๆผมก็เอาแต่แบบคลุกอยู่ตรงเนี้ยมันก็สื่อสารกันได้แหละ เราก็จะรู้ว่าอ๋อตอนนี้เขา เขาอยากไปห้องน้ำนะอันนี้เราพามาเที่ยวตรงนี้อ๋อนี่ไม่จอยเลยอ่ะหน้าตาแบบไม่จอยสุดๆอ่ะหน้าตาแบบ ไม่เหมือนอารมณ์เหมือนแบบ หนูอยากอยู่บ้านพาออกมาทำไม แล้วก็ โอ้คุณมันไม่จอยเรารู้เลย อ๋อไพล่ามันไม่จอยมากๆทำอะไรก็ไม่เอา เรียกก็หันหลังให้ แต่พออารมณ์ดีมีความสุขเดินตามสายตาครับผมว่าที่เขาพูดแหละสายตามันหลอกกันไม่ได้ไม่
หลอกกันไม่ได้โอ้
อ่า
ว่าจะมนุษย์หรือจะสัตว์อ่ะเรามองตาเรารู้ว่าเนี่ยเขาแบบ เขายิ้มอยู่เขา
อืม
อะไรอยู่
แล้วทีนี้เอ่อมีบ้างไหมครับที่แบบว่าบางทีเขาลูกๆก็เหมือนกันเหมือนคนทั่วไปไม่ได้น่ารักกับเราเสมอไปหรือตลอดเวลามันจะมีช่วงที่เขาแบบว่าทำตัวทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดบ้างนิดนึงอะไรอย่างนี้พี่นนท์จัดการตรงนี้กับลูกๆยังไง
อืม ถามว่ามีไหมมีอยู่แล้วครับ
อืม
มันอาจจะไม่ใช่น่ารักกับเราตลอดเวลารวมถึงมันอาจจะไม่ใช่น่ารักสำหรับทุกคนด้วย
อ่า
อืม
อ่าอันนี้ก็ต้องเข้าใจนิดนึง
อืม
แล้วก็ผมจัดการกับเขายังไงหรอ อืม ก็ เบื้องต้นน่ะส่วนใหญ่ผมก็ต้อง ผมเคยส่งเจ้าสองตัวนี้ไปเรียนหนังสือเลยนะ
อืม
อืม
โรงเรียน
โรงเรียนฝึกหมา
นานไหมครับระยะเวลาแบบที่จะต้องไปเรียน
ประมาณหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
ซึ่งโดยคอร์สส่วนใหญ่ที่เวลาส่งส่งหมาไปเรียนตามโรงเรียนพวกนี้ครับอยู่ไว้หนึ่งเดือนถึงสามเดือนแต่ส่วนใหญ่เขาอยู่ที่บ้านเดือนเดียว
ครับ
แล้วก็ การเรียนของหมามันจะเป็นเรื่องว่า สอนหมาให้รู้ระบบสั้นๆมากยิ่งหมาเด็กไปเรียนกับเด็กเนี่ยสอนง่ายแต่สิ่งที่สอนยากคือสอนคนให้สื่อสารกับหมา
อืม โอ้มันต้องเรียนรู้ทั้งคู่
อืม
ต้องเรียนรู้ทั้งคู่
อืมยังไงต่อครับ
อ่า นั่นแหละครับผมก็ไปเรียนรู้เราก็รู้พื้นฐานก่อนว่าเอ้ยเราตัดเรื่องเรารักเป็นลูกก่อน
อืม
เราต้องดูว่าเขาเป็นสัตว์ก่อน
อืม
อืม
อ่าฉะนั้นเราต้องดูว่าเขาเป็นสัตว์ฉะนั้นการที่เราเลี้ยงสัตว์เราต้องมีสัญญาณอะไรมีระบบระเบียบแบบแผนยังไงให้หมา หมาจะใช้ชีวิตมีความสุขง่ายมากถ้าทุกอย่างมีกรอบให้ชัดเจน
โอเค
อันนี้ทำได้อันนี้ห้ามทำถึงเวลานี้ทำอันนี้เวลานี้ไม่ต้องทำ
อืม
ให้มันชัดเจนเป็นรูทีนอันนี้คือหมาจะใช้ชีวิตมีความสุข
เขาก็จะไม่ suffer ว่าเขาต้องทำยังไงเหตุการณ์นี้อะไร
อ่า
อืม
อย่างนั้น
ใช่พอเรารู้ nature ของเป็นแบบนี้ เราก็มาทำให้เป็นอย่างนั้นซะฉะนั้นสิ่งไหนที่เขาทำตัวไม่น่ารักกับเรา เราก็ต้องบอกว่าสิ่งนี้คือห้ามทำ แน่นอนครับเราต้องตี
อืม
คือคืออาจจะไม่ใช่บอกว่าเราเลี้ยงลูกเราต้องตีลูกนะแต่ว่าอันนี้เราเราเรามองว่าเราเลี้ยงสัตว์ละ
อืม
เราต้อง
อืม
เคลียร์ให้เขาชัดเจนว่าหนึ่งใครเป็นจ่าฝูงของบ้าน
อืม
โอ้
ซึ่งไม่ใช่กูหรอกครับบอกเลย
<laughs>
<laughs>
สองอ่ะสิ่งไหนคือทำได้ทำไม่ได้ ระบบระเบียบมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยเราก็แน่นอนมันก็จะมีวิธีการมีท่าสัญลักษณ์ในการ
อืม
นั่งการคอยการเรียกหรือการดุการตี
อืม
อืม
อ่าเป็นแบบ ท่าเรียกว่าเป็นเป็นสัญญาณสากล
อ่า
อะไรทำนองนี้ครับ
อืม
เราก็พยายามฝึกสอนให้มันเป็นอย่างนั้นแหละอย่าทำตัวไม่น่ารัก อ่าห้ามมาแบบขึ้นโต๊ะหรือจะกินอาหารในมือหรือไปตะกุยตะกายหรือเห่าใส่คนแปลกหน้าแบบโมไซค์ผ่านแล้วไปไล่เห่าหรือ
อืม อืม
อะไรก็ตาม ซึ่ง มันอาจเป็น nature ของสุนัข
อืม
ของหมา
อืมอืม
ใช่ใช่
แต่เราก็แค่ต้องบอกว่า ในชีวิตของเอโตไพล่านะเราเป็นหมาแบบนี้นะกรอบนี้ห้ามทำกรอบนี้ทำกรอบนี้ห้ามทำแล้วเขาก็ใช้ชีวิตอย่างนั้นแหละไป
อืม อืม
แล้วตรงนี้คือใช้เวลานานไหมครับประมาณว่ากว่าเขาจะเข้าใจ ว่าแบบนี้ทำไม่ได้
ก็ ถ้าเรื่องพื้นฐานเล็กๆน้อยๆหลังจากที่ไปเรียนมาก็ไม่นานครับหนึ่งถึงสามสี่เดือนอ่ะ
อืมอืม
อืมมันอยู่ที่ว่า ต้องเรียกว่าไอตอนไปเรียนอ่ะเขาอยู่กับคุณครูที่มีความเชี่ยวชาญ
อืม
เดือนนั้นนะโอ้โหเด็กดีมาก แต่หลังจากนั้นที่ออกมาโรงเรียนอ่ะอยู่ที่ว่าไอตัวผู้ปกครองนี่แหละมันรู้เรื่องขนาดไหนมันสื่อสารกับหมาขนาดไหน
อืม
หมาไม่มีปัญหาหรอก
ปัญหาที่คนแล้ว
<laughs> โอเค
ประมาณนั้นส่วนใหญ่ซึ่ง อ่ามันมันก็ใช้เวลาเหล่านั้นแต่ทีนี้ ถ้าถามในระยะยาวมันก็ก็เหมือนกับเหมือนคนเหมือนกันนะเพราะว่าแบบเด็กตอนอายุประมาณเท่านี้
อืม
ก็แบบเอ้ยน่ารักพอโตมาเริ่มซนเริ่มดื้ออ่าหมาก็เหมือนกันหมามันจะกลับกันนิดนึงวัยเด็กเขาก็จะแบบ
อืม
ชอบแทะคันปากอยากรู้อยากเห็น
อืม
อืม
energy เยอะพลังงานเยอะ อ่าพอโตมา
อืม
พลังงานเริ่มน้อยลงเริ่มสงบขึ้นเริ่มนิ่งขึ้น
อืม
มันก็จะเริ่มรู้เรื่องขึ้น มันก็ใช้เวลาเรา ตามตามอายุครับ
ครับผม
มากกว่าครับ
แล้วก็มาถึงประเด็นสุดท้ายแล้วเวลา เวลาเราเราเจอเพื่อนๆที่แบบว่าแต่งงานแล้วหรือว่าใครที่แต่งงานกันแล้วมาเจอกันมันมีประโยคนึงที่ถามว่า
จะมีหมาเพิ่มไหม
อ่าใช่จะมีผ่าเพิ่มไหมอะไรอย่างเงี้ย
จะมีหมาเพิ่มไหมเนี่ยก็เป็น เป็นคำถามที่ ยังสำหรับผมแล้วกัน
อืม
ผมไม่รู้ว่าถ้า อี พี นี้ออกไป ภรรยาได้ดู <laughs> จะคิดเหมือนกันไหม
โอเค
อ่า
ผมก็มีความแบบอืม ก็ยังก้ำกึ่งอยู่ครับ
น้ำกึ่งอืม
ยังก้ำกึ่งอยู่คือคือการเลี้ยงหมาในบางโมเมนต์ก็มันคือภาระ
อืม
แต่ไม่เรียกว่าภาระก็ไม่ถูกมันเป็นความรับผิดชอบด้วย
อืม
อืม
ส่วนหนึ่งเรามีความสุขเราทำให้เขามีความสุข
อืม
อืม ถ้ามีเพิ่มมันก็คงจะเป็นครอบครัวที่สนุกดีคือนั่งจินตนาการนึกภาพแบบ เออ เอาเฟ้นเต็มบ้านเลยเว้ยสนุกดี
พ่อแม่ลูกสามลูกสี่ก็ว่าไป
เออ
คือภาพในหัวผมอะพ่อแม่ลูกสองอะก็อีกคนนึงจับตัวหนึ่งคนจับตัวหนึ่งพอมีคนหนึ่งขึ้นมาจะเริ่มวุ่นวายแล้ว
อืม
อะไรอย่างนั้นเออก็เป็นภาพที่น่ารักดี
มันก็จะเป็นมันไม่ใช่คนหนึ่งจับคนหนึ่งนะผมว่าบางทีมันเป็นคนหนึ่งจับสองคนหรือเปล่าอันนี้ก็
อ่า
โอเค
ไม่รู้ มันก็เลยไม่ค่อยต่างมั้ง
อืม
อ่า
อืมแต่ก็
พอมีเพิ่มอาจจะเป็นคนหนึ่งจับสามก็ได้
ก็เป็นไปได้ก็เป็นไปได้แต่ก็ผมว่ามันก็ดีมันก็ เออมัน คือเหมือนกับ สองสองคนสองตัวของผม
อืม
เขามาพร้อมๆกันเกิดใกล้ๆกัน
อืม
เออวันเกิดเขาแบบเกิดห่างกันแปดวัน
อืม
มันก็เป็นพี่เป็นน้องกันแหละแต่ในอีกมุมนึงก็คือแบบเออตอนนี้เขาโตมากแล้วถ้าเขามีน้องมันจะดูแลน้องยังไงนะ
อ่ะก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งแล้วอ่ะ
เออมันน่ารักนะมันดูน่ารักจังเลย
มันเป็นอีกโมเมนต์ที่แบบโอ้ยเพราะว่าลำพังแค่สองตัวเนี้ยสองคนเนี้ยเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ย
อืม
มันมีอีกหลายโมเมนต์มากเลยครับที่แบบเออเขาดูแลเป็น น้องปกป้องพี่ไม่ให้แม่ดุ
อืม
อ่า
หรือว่าแบบ เออน้องอยากได้แล้วพี่วิ่งมาช่วยมาเอาของมาให้แล้วน้องบอกว่าอยากได้คือคือมันมีพฤติกรรมที่มันเหมือนคนเลยครับคือถ้าเราเราดูเราผมอะผมดูลูกผมอะแล้วผมเห็นแล้วอ๋อ
อืม
ไพล่าเป็นน้องไพล่าอยากได้อันนี้แต่เป็นจอมบงการเอโต้เป็นพี่สายลุยตัวใหญ่ ไพล่าสั่งให้เอโต้ทำหมดดูก็รู้แล้วเอโต้ก็อ๋อทำทำทำให้น้อง
ก็ซื่อๆทำไป
พอ พอพอพี่จะโดนดุโดนตีน้องก็จะขวางเนี่ยแบบอย่างนั้นอย่างนี้
อ๋อ
อืม
หรือถ้าแบบ มีใครป่วยไม่สบายก็จะรู้แล้วว่าอ๋อก็จะแบบมาดูแลกันมาอะไรกันอย่างเงี้ยครับมันเออมันน่ารักมาก
อืม อืม ฮิวใจเนาะ
หิวใจหิวใจสำหรับผมนะสำหรับผม
อืมหิวใจมาก แค่ฟังก็รู้สึกว่ามีความสุขอะน่าสนุกดีแล้วอะ <laughs> จริง
นั่นแหละครับ
อืม
ความรักแบบหมาหมา
ความรักแบบหมาใน
แบบหมาหมา
ความรักแบบหมาหมา
อี พี นี้
ครับผม
สุดท้ายผมอยากให้พี่นนท์ฝากนิดนึงคือสำหรับคนที่ ไม่เคยเลี้ยงสัตว์หรือว่าอยากเลี้ยงสัตว์เนี้ยส่งต่อความรักเนี้ย ในในฐานะเดือนแห่งความรักให้หน่อยว่า เอ้ย ถ้าได้รับความรักแบบนี้มันดีขนาดไหนอะไรเงี้ย
อืม
อื
เป็นการฝาก
ม
ในการฝาก
ให้กับ คนที่ฟังอยู่
ในมุมของตัวเองอะไรอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
ถ้าในมุมของผมเนาะ
อืม
ผมอาจจะ อ่ะเดี๋ยวเราขึ้นภาพนิดนึงแล้วกันนะ
อ่าขึ้นภาพขึ้นภาพ
คือมันจะมี สายตาสะกดจิตบางประเภทสายตาที่ที่ผมบอกว่าเออพอเราเหนื่อยเรากลับเข้าไปแล้วเราพบว่าการที่เขาฮีลใจเราได้โดยที่ไม่ต้องมีคำพูดหรือมันไม่ต้อง
อืม
สื่อสารกัน ซึ่งไอ้เรื่องเนี้ยมันอาจจะไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนกับหมาก็ได้คนกับคนก็ได้แต่ผมว่า
อืม
point มันก็คือ ความรักความรู้สึกความห่วงใยที่เราส่งผ่านกันนะครับ คือแบบ มันรับรู้ได้มันรู้สึกได้ เนาะด้วยสายตา ด้วยอากัปกิริยาด้วยภาษากายอย่างเงี้ยฮะ ผมว่า สำหรับคนที่ยังไม่เคยเลี้ยงหมาหรือเลี้ยงสัตว์เลย ถ้ามีโอกาส
อืม
ได้ลองเข้าไปสัมผัสและ ต้องเรียกว่าผมโชคดีที่ได้เจอ moment นั้น feeling นั้น
อืม อืม
การที่ถูกฮีลใจโดยที่เราไม่ต้องพูดอะไรเลยแค่แค่เห็นสายตาเขา แล้วทุกอย่างมันมันเบาลงไปหมดอ่ะเป็นความรักที่แบบ นั่นแหละครับ อยากให้ทุกคนได้ลองลองลองมีโอกาสได้ได้พบเจออย่างนี้ดู ครับ
โอเค
ครับก็สำหรับเราเหล่าเล่าเล้าเหลาในแคมเปญเดือนแห่งความรักก็อยากให้ทุกคนนะครับมาแชร์ประสบการณ์ความรักของทุกคนให้พวกเรา
ในรูปแบบของคุณเนาะ
ใช่ให้เราได้ฟังบ้างให้เราได้รับรู้บ้างว่าเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับขอให้มีความสุขกับเดือนแห่งความรักครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ
เราเหล่าเล่าเล้าเหลา กับเรื่องธรรมดาที่ทุกคนอยากเล่า